ข่าวสารโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับหัวข้อ topic คำถามวันนี้นะครับมีคนถามเข้ามาเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับผมไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐมานะครับทำยังไงถึงจะได้รับเงินหมื่นเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจากเฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่งผ่านไปแล้วเฟสหนึ่งโอนเงินสดนะครับสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็สองสำหรับผู้พิการนะครับซึ่งทั้งสองเคสนี้ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนกับแอปทางรัฐนะครับก็ได้ไปเลยนะครับได้ไปเต็มๆเลยนะครับ ได้ไปเต็มๆเลยนะแต่สำหรับเฟสสามสำหรับผู้สูงอายุนะครับสำหรับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปได้ในเฟสสามซึ่งต้องมีเงื่อนไขคือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาก่อนจึงจะได้นะครับซึ่งจะมีการโอนซ้ำอีกสามรอบนะครับในยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดมีนาและยี่สิบแปดเมษายนนั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครนะคนนี้ถามมาว่าสวัสดีครับผมอายุหกสิบแปดปีแต่ไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐนะครับผมจะทำยังไงถึงจะได้เงินหมื่นผมผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วขาดอย่างเดียวไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐช่วยแนะนำด้วยครับก็คือมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเปิดนะครับให้ไปลงทะเบียนคือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งคนนี้นะครับคุณพี่อ่ะคุณพี่เข้าข่ายเพราะอายุหกสิบแปดนะครับก็ถือว่าอายุน่าจะเอ่อเกินและเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปยื่นนะครับไปทำเรื่องได้ซึ่งทำเรื่องที่ไหนนั้นเนี่ยตอนนี้ทางภาครัฐยังไม่ได้ออกมานะครับว่าทำเรื่องที่ไหนเมื่อไหร่นะครับช่วงเวลาใดนะครับวันไหนตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาเพราะนั้นต้องรอก่อนนะครับรอประกาศคาดว่าใช้คำว่าคาดการณ์น่าจะเดือนมีนากับเมษา ซึ่งมันจะพ้องไปกับเฟสสามนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนทางรัฐมาอายุนะครับสิบหกปีถึงหกสิบปีนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟสหนึ่งไม่ได้อยู่กลุ่มเฟสสองจะได้รับในเฟสสามซึ่งจะดำเนินการไปพร้อมกันแจกเงินไปพร้อมกันแต่สำหรับเฟสสามเนี่ยสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยจะได้รับในรูปแบบของเงินดิจิทัลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแต่สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะได้เป็นอาจนะอาจจะได้เป็นเงินสดนะครับมาสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งคาดการการลงทะเบียนน่าจะเป็นธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นนะครับใช้คำว่าอาจจะเป็นออมสินธกสธอสอย่างเงี้ยนะครับหรือกรุงไทยอาจจะมีการเปิดนะครับให้ไปลงทะเบียนสำหรับผู้กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะซึ่งคุณพี่ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับจึงจะมีโอกาสได้ เงิน หนึ่งหมื่น ลงทะเบียนไม่ได้หมายความว่าได้ทันทีเลยนะเขาต้องไปตรวจเช็ครายละเอียดอีกทีนึงเอาข้อมูลไปดูว่าหนึ่งคุณเป็นไปตามเงื่อนไขหรือเปล่าเงื่อนไขคืออะไรนะครับอย่างเช่นมีรายได้นะครับขั้นต่ำนะ เกิน แปดแสน หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะในปีภาษีนั้นปีภาษีนี้อายุเท่านี้เท่านี้นะครับมีรายละเอียดเป็นยังไง แบบเนี้ยนะครับคือเขาต้องไปตรวจเช็คคุณสมบัติก่อนนะจึงจะไอ้นี่เพราะนั้นอันนี้คือช่องทางที่ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมาแน่นะครับใช้คำว่ามาแน่นะแต่ยังไม่ระบุวันนะครับมาแน่นะกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะนั้นพี่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มนี้ได้นะครับก็จะได้เงินหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับก็ตามสิทธิ์นะเฟสสามรอก่อนนะครับเฟสสามรอก่อนน่าจะมาพร้อมกันมีนาเมษานะครับอีก สองสาม เดือนเพราะว่าคุณพี่อ่ะพลาดไปแล้วตรงที่ไม่ได้ลงทางรัฐเอาไว้ไงพอไม่ได้ลงทางรัฐเอาไว้อ่ะมันก็เลยไม่ได้ในเฟสหนึ่งก็ไม่ได้เฟสสองก็ไม่ได้เฟสสามคุณพี่ก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นกลุ่มที่พอจะไปได้คืออในส่วนของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน นะกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งไปลงทะเบียนได้เพราะว่าเอาจริงๆเขาเขาไม่ได้รู้หรอกว่าใครมีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหมเขาก็ เปิดโอกาสให้มาลงทะเบียนอ่าสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนคุณพี่ก็ไปลงทะเบียนนะครับแค่นั้นแหละนะไปลองลงทะเบียนดูนะ แล้วได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติแล้วล่ะนะครับใครมีคำถามอะไรลองถามกันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ